เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าตัวตัวอย่างนะครับผมที่เป็นทางฟุตนะครับปล่อยออกมานั้นมีตัวละครอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็มีข่าวร้ายครับเบจิต้าร่าง Ultra Ego นะครับถูก remodel นะครับเนื่องจากว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคนเอาจริงๆคือลิขสิทธิ์ดราก้อนบอลก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้โมเดลมันเป็นยังไงนะครับเราจะไปดูกันพร้อมๆกันนะครับฝากกดไลค์คนเรื่องนี้ครับทุกคนเลื่อนลงมากดเลยแล้วไปดูครับว่ามีอะไรใหม่ๆตัวอะไรใหม่ด่านใหม่โหมดใหม่อะไรใหม่มาบ้างไปดูกันครับโดยตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้า YouTube ของฟุตซามานะครับผมใน All Star Tower Defense นะครับใน ชื่อว่า Ego นะครับทุกคนมาดูพร้อมกันนะครับแบบจอใหญ่เลยครับทุกคนครับอ่าเปิดเสียงด้วยครับมาแล้วครับนี่คือ map นะครับเอ่อผมไม่รู้ map อะไรอ่ะดูจากลักษณะแล้วเหมือนดราก้อนบอลนะครับเออเหมือนเหมือนหมดเลยดราก้อนบอลนะฮะ เฮ้ยอ๋อไอ้นี่เจ็ดดาวไงใช่ไหมใช่ ที่เราเคยพูดกันไปว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเจ็ดดาวนะครับ ก็น่าจะเป็น Stardust นั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่าเป็น Black Flame หรือเปล่าผมไม่เคยดูตัวนี้นะครับมันน่าจะเก่า มีมังกรมังกรอะไรก็ว่านไป นี่ฮะ ต่อมาคือใครครับ เบลเหรอไม่รู้ว่าผมผมผมไม่รู้ว่าคือใครครับ โว้ ตัวอะไรอ่ะ จากเรื่องอะไรคอมเมนต์กันทีครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโกฮังนะครับที่อยู่ใน อ่า Battle Pass ผมว่ามันไม่สมควรที่จะเอามาอยู่ในนี้ด้วยซ้ำมันควรที่จะเล่นได้ก่อนหน้านี้ด้วย จริงๆมันควรจะเล่นได้ด้วย มันไม่ควรที่จะมาอยู่ใน trailer นี้จริงๆผมพูดจริงๆ นะกด skill นะครับทำ damage เป็น nuke ทั้ง map ชัวร์ อ่าเบจิต้าครับ Ultra Ego เนาะ โมเดลเปลี่ยนเนาะ แค่นี้นะนิดหน่อยครับผมว่าโมเดลไม่ได้เปลี่ยนเยอะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะทำมัน แต่ว่าก่อนจะทำมันเนี่ยมีเขาบอกว่ามันจะต้องอีโวจากซูเปอร์ไซยาบูนะ God Blue ครับ จาก God Blue เป็น อันนี้ โอ้โหดูดิ โอ้สวยมากครับ visual ค่อนข้างสวย เอาละ ทุบ อุ้ยเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่ mechanic ใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่ mechanic ใหม่ใช่ไหม อะไรอ่ะ คือในอนิเมะยังไม่มีนะครับร่าง Ultra Ego นี่ครับผมทุกคนครับตัวละครที่เอาจริงสักทีฮะ คือตอนนี้ในเมะมันมันในมังงะมันไปไกลมากครับทุกคน อันนี้คือไอ้นี่ปะ sukuna ร่าง ที่เอ่อเขาเรียกอะไร เปลี่ยนปะ เปลี่ยนเปลี่ยน host เปล่าผมไม่รู้นะครับอันนี้คือยังเป็นยูจิอยู่ใช่ไหม และผมดำเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่าใช่หรือเปล่าทุกคน มันเปลี่ยนเป็นหรือหรือมันเป็นเบสมันผมไม่รู้เหมือนกันทุกคน <laughs> ก็จะมีตัวละครอะไรบ้างครับอันนี้เลยตัวละครแรกเลยนะครับที่จะมาก็คือตัวนี้นะครับที่เป็น ในร่างของ 7 ดาวนะครับทุกคน แล้วก็ จะเป็นไอตัวใส่เสื้อเนี้ยผมไม่รู้ว่าจากเรื่องอะไร หนึ่งตัว นะครับแล้วก็โกฮังนะครับที่อยู่ใน Star Pass นะครับ แต่ก็จะมีโบแจ็คอีก แต่มันไม่อยู่ในนี้นะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว ซึ่งโกฮังเนี่ยก็จะมีตัวของ skill ด้วยนะครับก็คือคิดว่าน่าจะเป็น nuke นะ คนทำเนี่ยน่าจะเป็นคนทำเดียวกับตัว Alter Ego นะครับ นี่ครับ Alter Ego นี่ อันเนี้ยนะครับใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลนะครับช่วยคอมเมนต์กันทีว่าคุณก็เป็นแฟนดราก้อนบอลเหมือนกับผมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น sukuna เนาะก็ sukuna คิดว่าน่าจะเป็นหน้า 7 ดาวเหมือนกันนะครับ หรือเป็น อีโวก็รอดูกัน เนี่ยยูจิ ตอนนี้โคตรน่าสงสารเลยผมพูดจริงๆในในมังงะเอ้ยเออในในมังงะโคตรน่าสงสารเลยทุกคนผมพูดจริงนะใครเคยไป ไปดูนี่เอ้ยไปอ่านนี่ลองคอมเมนต์กันดีนะแต่ว่ามันก็จะเปิด spoil อีกอะไม่ไม่ต้องคอมเมนต์กันนะครับ <laughs> โอเค อันนี้คือในส่วนของ All Star นะครับทุกคน แล้วในอีกสามเดือนถัดไปนะครับทุกคนครับช่องผมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งช่องที่เล่นเหมือนกันนะครับทุกคนนั่นก็คือเกมอย่างเกมนี้เลยครับ Dragon Ball ครับผม Sparking Zero คือผมเนี่ยเล่นบูโดไคมาตอนประมาณช่วงประมาณป ห้า ป หก ผมจำได้ แล้วคราวนี้มันมีครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด ปีผ่านไปนะครับผมมันก็มีภาคใหม่มานะครับก็คือภาคนี้ ซึ่งผมนะครับจะ stream เล่นนะครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มอื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ stream อันเนี้ยสำหรับ fanboy นะครับที่อยากจะรอดูผมลองเล่นนะครับก็ลองติดตามกันดูนะอีกสามเดือนข้างหน้า สำหรับดราก้อนบอลบูโดไค ภาคสี่เรียกว่าภาคสี่ได้ไหมมันมันมันน่าจะเป็น new new ภาค new มากกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นสี่เป็นห้าอะไรเงี้ยนะครับ นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าภาพสวยมาก <laughs> จริงๆมันมี gameplay ด้วยนะ เนี่ยฮะมีการเลือก ต่างๆนานานะครับทุกคน เนี่ยผมอยากเล่นโกคูร่าง Ultra Instinct มากนะครับอ่ะนี่ก็คือสั้นๆแล้วกันนะครับใครที่สนใจอยากจะรอดูนะครับผมดราก้อนบอลบูโดไคหรือว่า Sparking Zero นะครับช่วงวันที่สิบเอ็ดตุลาแต่ว่าเกมออกปุ๊บเนี่ยผมก็จะ stream เลยนะครับก็รอติดตามกันดูแล้วกันเนาะก็ในวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคนสงสัยครับว่าทำไมเอาไมกี้ขึ้นไหล <laughs> ใช่ครับทุกคนผมฟาร์ม Star Pass ครับเออก็เหมือนเดิมเนาะเนี่ยไอ้ Star Pass ในเนี้ยแต่ผมรู้สึกเหมือนมันจะขึ้นยากกว่าเดิมเหมือนเมื่อก่อนมากเลยนะครับแล้วก็ไอตัวพวกนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับหลังจากที่ update ไปแล้วเนี่ยไอตัวนี้จะใช้ได้ แล้วก็โงกุลนี่เปลี่ยนนะครับเอาใต้สตินผมโอ้ยไม่นะกลายเป็นผมเป็นสีนี้ไปแล้วอะผมดำสีแดงชุดอะไรก็ไม่รู้โอ้โดนลิขสิทธิ์กันบานเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ โกฮังไม่ใช่โอ้โหจบเลยโอเคครับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ